ครับนี่ แกบครับ
เห็นมันก็ทายแต่หัวน่ะ
ครับนี่สวยๆครับ ลงมาแล้วครับ ได้ครับนี่ ได้มาครับตั้ง จวด นะครับจะ
โอ้จำก้อยมาก
เปิดได้แล้วครับ ยกยก ไปครับเพื่อนๆ ชุ่มคอ
เจ้าคนปีทะเล
ไป ได้เพื่อนนี่ได้หอยมาแล้วครับนำความสะอาดต่อตาออกหั่นแล้วครับนี่มาแล้วครับ ได้ เอาเบิ้งเอาครับพี่น้องเพื่อนๆครับเบิ้ง เบิ้งคนต่ำครับ ผมขวมาเต็มหม้อครับเหลืออยู่เครื่องนึงครับดูดิ ต่ำเครื่องโคกเหลืออยู่เครื่องโคกบาดนี้โอ้ยเข่าขวผมมึงดูบาดนี้พี่น้องเอาเบิ้งเพื่อนเพื่อนเบิ้งเบิ้งอ่ะเหี้ยออกสะเบิดแล้วเพื่อนอ่ะ เพื่อนอ่ะอยู่พื้นใต้โต๊ะครับขาวว่างด้วยนะ
มาช้าโทษหา
แองครับบาดนี้ เขาขวเต็มโคกเหลืออยู่เครื่องนึงครับบาดนี้ดูดิว่าเครื่องแล้วเลยเครื่องแล้วตายตายตายครับใส่ตามมาขวเชื่อนี่เหี้ยออกเบิดแล้วครับ
ตาโกโก้ยี่ใจกี่แตนบ่
เดี๋ยวตามมาขวครับเหี้ยนะ ไป
หาแต่หมอมันเหี่ยเนาะ
เตรียมของครับ ตำ เอามาเทใส่กระป๋องเก่าด้วยมันคือซ้ำเก่าป่ะ
แต่ตามแน่มันบ่เหลือ
บ่ได้นะ ครับ
พี่ชายนี่มันจะเป็นนายก
ครับทีมงานทีมงานมันนี่เปลี่ยนพ่อครัวครับพ่อครัวนี่ทีมงานอวนนะครับ
คนพ่อคนแม่
นี่ผักครับนี่ หอมเปรย์ครับนี่ผักชีลาว กวางตุ้งครับนี่กวางตุ้งกลมๆนี้ไงเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่ มีประกาศหินครับนี่กำนึง ครับ ประกาศหินครับเนี่ย มันกำใหญ่ๆครับ ครับ
เดี๋ยว จวดเลยบ่
ต้นหอมใส่ใบเหลือนบ่
ฮะ
ใส่ใบเหลือนบ่ใส่เลย
ใส่ท่านในใส่เนี่ย
ใส่ไปเลยบัดนี้ปรุงครับ ครับหอมต้นครับนี่ ได้
ไม่ได้ตวงครับ
ครับเอาตามใจชอบครับชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ พริกคั่วครับ หอมๆเลย
เผ็ดใส่เผ็ด
เออ
เออเปลี่ยนก็เห็ดมั่งแล้วเว้ย
ทุกอย่างได้หมดครับยกเว้นจางก็ไม่ใช่เข้ม ไป
สองวนครับสองวนน้ำปลาสองวน ซื้อรถมากได้ได้
ครับ ครับใส่ครับมักหลายใส่หลายครับบ่มักก็ใส่ใส่ ก็ได้คือกัน
เวลาก็ถ่ายลงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรพี่กินข้าวเฉยๆคนติดตามเป็นแสนบาท
ไป งาใส่ได้
เดี๋ยวไอ้อ้วน คนติดตามแสนนึง
น้ำมันเนี่ยน้ำมันนะครับผสมด้วยอ่านดูครับ
แต่ว่าพวกนี้ก็ทำมาหลายปีแล้วพี่
ไป นะครับนี่
แรกๆ เลย
ไปพอแล้วครับเดี๋ยวเปรี้ยวครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ผัก เยอะครับวันนี้
โอ้ข้าวคั่วมี
ผักมีกวางตุ้งครับ นี่พริกป่นใส่ยังครับมะนาวใส่ครับต้นหอมใส่ครับเอาข้าวคั่วมาหำ
ข้าวคั่วท่านได้แล้วเว้ย
เดี๋ยวพ่อจะใส่มาเนาะบาทนี่ไปครับบุญข้าวคั่วเหลืออยู่เครื่องเดียวมั้งผมไปแค่เบิดเนี่ย เบิดข้าวคั่วผมเต็มโคกเหลืออยู่น้อยเดียวครับเพื่อนๆดูดิ โอ้ยนี่หน้าตาด้วยครับนี่ สด สดลูกว่าจิตตีก ไอ้ข้าวคั่วหอมครับเพิ่งตำไปหาใส่กระปุกกัน ไปคนครับไป มนุษย์ครับมนุษย์
คุเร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 
ใช้ข้าวสวยเป็นผู้ที่ไหน
เป็นแต่เพชรป่ะ ได้มาเพชรมาเพชร
ใส่เพชร
โอ้ย
ใส่เพชรใส่เพชร
เย็น
นะ
เย็นแล้วลุงเลยไม่เห็นได้
ใส่ ต้นครับต้นหอมใส่ครับไปเนี่ย
เห็นไหมคนเห็น ยังมีคนเห็นอีกต่างหาก ผู้สาวมาที่ไหนคนเห็นคนเห็น
เห็นยังกูนั่งเดี๋ยวไปขี่รถแตกอยู่
เลย
พี่จ่อยไม่เดิน
ใส่
ว้าวมันนัวเมนแล้ว
ครับโอเคโอเคหอมครับ ไปครับ ใส่ได้ตามใจชอบเลยครับวันนี้ครับบ่สิทธิ มักผักกินใส่หลายครับ บทบาทการซิมครับวันนี้ครับ สอดหน่อยเลยครับหยิบเลยครับ
นี่ดีนี่
ว่าข้าวคั่วครับนี่ครับคำหนึ่งครับแล้วก่อน เจ้าครับ ผมนั่งพอดีเลยครับอีกยัง จวดแซ่บไหมครับบาดนีครับ มาครับ อันนี้ปรุงตามใจชอบเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวแต่ มักหน่อยมักหลายเลยครับ ผักใส่ไปได้หรอ ใส่หมดได้ นี่ครับ มักหน่อยมักหลายครับใส่ได้เบิดครับ ครับอ่ะ สูตรเต็มครับเนี่ย นี่ ทีมงานหวันอินเตอร์ครับนี่มาครับซีมได้แซ่บครับนี่เบิ้งสีครับ จวด
ใช่รอขันเทพเลย
ครับเนี่ย แซ่บครับเนี่ยจวดก็ดีครับนี่หอมเพราะว่าข้าวคั่วกับพริกป่นไหมครับแซ่บไปดีครับ สุดยอดแหมดูการซิมครับ นี่นะครับเป็นไงครับนี่ทำเองจวด
จากกระบี่
นะ ไปครับที่นี่พร้อมเสิร์ฟครับ
เยอะ
เดี๋ยว
เห็ดคือเขาเห็นบอกเขาถ่ายแต่หัว
ไปครับลงไปครับนี่ แกบครับ
เห็นบอกเขาถ่ายแต่หัวน่ะ
ครับนี่สวยๆครับ ลงมาแล้วครับ เอาครับล้างผักใส่ครับ
ใส่บัดนี้
นะครับหอมเสียบ เอาเดี๋ยวเครื่องเขาเลย
ผักเลี้ยงใส่ เห็นว่าเขากินเท่านี้ตัวหัวน่ะ
หลบนะ ก็ต่ำกับครัวเลี้ยเครื่องเงินนี่ ไปครับหุ่นครับบน ไปว่าเป็นแล้วครับน้องโอ้ยทีมงานอวนอินเตอร์ครับบาทนี่นะจุดจวด อร่อยนะ
หน้าตาไม่หล่อแต่ดีใจ
บ่มีเนี่ยครับใจว่าก็บ่มีแล้วเงินก็บ่มีแล้วเบิดละ
มีเลยนะผู้ไปพอดี บ่ายโมงให้มีคนเห็นสีมาเพื่อคอยขับรถไปเนี่ยมีคนเดิน
นะครับ นะครับเพื่อนๆนี่ทีมงานรัวครับก้อยหอยแซ่บๆครับครับแกงบวบ
ยังมีคนเห็นอยู่
นะครับนี่แล้วไปครับ เอาไอ้กระเทียมครับกระเทียม ได้ครับ ไปครับทีมงานแซ่บ นี่ครับนี่มาเลยครับเมนูก้อยหอยมี่ครับ
ได้โลแล้ว
ใจดีครับมาหนึ่งชุดนี่เพิ่งเสร็จครับ
เอาไปครับไปมา
ได้ยกเอาซอสมาแล้ว ได้ครับพร้อมเสิร์ฟนี่ครับเพื่อนเดี๋ยว
มีแล้ว
ไปเดี๋ยวสวยๆครับไป ทีมงานสายจวดครับมา ไปเลยไปเลยไปเลย ครับสายจวดครับสายจวดเอาลงนี่เพื่อนเอาขวดโซดาลงครับนั่นดิ ไปครับทีมงานสายจวดครับนี่ครับ ยะ ครับนี่ครับ อร่อยครับอร่อยครับ
แต่เรื่องหอยถ้าล้างหอยบอกผม
ชิมหามชิมนะครับนี่ ครับ ลูกวิแม่พ่อแม่ย่างเบิดครับ <laughs> ลูกวิแม่พ่อแม่ย่างเบิดอ่ะ เอาครับเอาเลยครับไป แขกหมาครับอ้าว เดี๋ยวอันนี้ใส่พริกโดดยังครับ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไปแล้วครับไปเลย เอ้ยไงครับครับโอ้ย ล้างเองกับมือครับหอยเนี่ย
เรื่องหอยบอกผม
นะเรื่องอะไรนะ
เรื่องหอยบอกผม
โอ้ยครับทีมงานหวานอินเตอร์ครับอ้าวพ่อครัวชิมครับพ่อครัว คำใหญ่เลย
เอาเว้ยไปกัน
ครับนี่ครับ ช้อนหน่อยครับนี่ลูกโดดด้วยครับลูกโดดครับกระเทียมครับ
หัวก็ออกให้เบิร์ด
นี่
ไม่กระเทียมคือลายเสร็จ สามหน่วยผู้เดียวเด้
นะครับนี่น้ำชาครับแก้คาวกันคาวครับนี่
ในมือถือ
ไปตัวโอ้สุดยอดครับวันนี้ เมนูหอยสดๆครับนี่ ที่คิดตั้งนานตั้งแต่กลางวันแล้วนี่ครับได้มาแล้วครับเนี่ยจุดจวดไปพี่น้องขอบคุณครับ นี่ทีมงานสายจวดครับ
กดติดตามแล้วกดแชร์ด้วยนะครับนะ
แก้บครับ
ขอบคุณ
ถึงเวลาการซิมของผมนะครับบัดนี้ครับนี่ครับเนื้อโตครับจุดจวดครับยังไงเลย ครับ
ผักใส่
เนี่ย
ใส่ที่
โดดครับโดดนี่โดด พริกขี้หนูนะครับนี่ยัดไปสองเลย จุดจวดเลยครับนี่นี่
นัดใส่มานี่
ไปครับนี่
เห็ดก็เห็ดอ่ะ
นี่ครับนะ จุดจวดเลยครับนี่ครับนี่ มาเพื่อนแซ่บๆนี่ ครับ เนี่ยกูลืมอีกแล้ว ไปเพื่อน สดเลย
สุดยอดครับ
ผักชีลาวครับ ต้นเลย
อันไหนมือไหนชา อันไหนชา
มาครับ หอยเชอรี่ สุดยอด นี่ อันนี้คนทำครับ เชฟ อันนี้ สุดยอด
ได้เพื่อน สุดยอดครับ มันเนี้ย แซ่บครับ เนี่ย ไป
จวด
น้ำชาครับ น้ำชา แก้คอแห้งครับ คอแห้ง ไป ทำไมน้ำชาผมเข้มกว่าเพื่อนไม่รู้ เนี่ย
นี่ไหม กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับนะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณ
น้องใหม่ครับ หวานอินเตอร์ครับ ลำดับบ่าวอุดรอินดี้ครับ ครับ
กำลังใจนิดๆหน่อยๆก็ช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ไป ลากันแก้วนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ จบคลิปแล้วครับ ขอบคุณครับ